อีกหนึ่งความทุกข์ใจนะคะของเจ้าของอู่ทำสีรถในจังหวัดนนทบุรีค่ะต้องออกมาร้องเรียนผ่านสื่อหลังจากที่ถูกคนร้ายเข้ามาขโมยรถของลูกค้าที่นำมาซ่อมนะคะก่อนหน้านี้ก็ได้มีการแจ้งความไปที่เจ้าที่ตำรวจแล้วผ่านมาหนึ่งเดือนยังไม่มีความคืบหน้าสุดท้ายก็ต้องมาเรียกร้องผ่านสื่อค่ะวอนให้เจ้าที่ตำรวจนั้นเร่งจับตัวคนร้ายมาให้ได้ กล้องวงจรปิดภายในอู่ทำสีรถแห่งหนึ่งในอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีบันทึกภาพชายคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่เข้ามาในอู่เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นประมาณช่วงเวลาตีสี่เศษๆของวันที่สิบแปดตุลาคมคนร้ายใช้เวลาประมาณสิบนาทีก็สามารถที่จะขโมยรถออกไปจากอู่ได้หลังจากนั้นก็ขับตรงมุ่งหน้าไปยังเส้นถนนบางกรวยไซน้อยหลังเกิดเหตุเนี่ยเจ้าของอู่ไปแจ้งความที่สภ.บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีผ่านมากว่าหนึ่งเดือนแล้วนะคะตอนนี้คดียังไม่คืบหน้านายนิยมโพจตุรัสอายุ สี่สิบสาม ปีเจ้าของอู่เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะบอกว่ารถยนต์ที่โดนขโมยเป็นรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้ารุ่นแคมรี่สีขาวซึ่งเป็นของลูกค้าที่นำรถดังกล่าวนี้มาซ่อมที่อู่ จนถึงวันนี้ค่ะคุณผู้ชมน่าเห็นใจจริงๆรถเนี่ยยังตามคืนมาไม่ได้นะคะทำให้ทางอู่ต้องชดใช้เป็นเงินราว สี่แสน บาทและยังต้องหารถมาให้กับลูกค้าใช้ด้วยระหว่างที่รอติดตามรถคืนจึงอยากจะวิงวอนไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะให้ช่วยเร่งติดตามจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดค่ะไปฟังเสียงของผู้เสียหายกันหน่อยค่ะ
เราต้องชดใช้ทั้งหมดครับเพราะว่ารถเราได้รับเข้ามาการซ่อมของทั้งอู่และทั้งอู่ก็ต้องรับผิดชอบทุกกรณีอย่างนี้ครับ แต่มันก็คือผลกระทบได้ติดตอนนี้เจ้าสภ.บางทองก็ได้ประมาณผ่านมาเดือนกว่าแล้วคือก็ยังไม่มีคดีคืบหน้าอะไรเงี้ยครับคืออยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วย เร่งตรวจสอบเพื่อหาคนร้ายมาดำเนินคดี
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เจ้าของอู่เนี่ยเขาจะต้องนำเงินของตัวเองกว่า สี่แสน บาทรวมทั้งต้องหารถให้กับลูกค้าใช้นะคะแต่เขายังบอกว่าได้รับผลกระทบเยอะเลยโดยเฉพาะความไว้วางใจที่ลูกค้ามีต่อเขาตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าหลายรายเลยนะคะที่ไม่ค่อยเชื่อมั่นอีกต่อไปแล้วทีนี้เนี่ยมันเกิดผลขึ้นมาแบบนี้ก็น่าเห็นใจเหมือนกันนะคะ
ครับ
คือภาพในกล้องวงจรปิดเห็นการกระทำของคนร้ายแต่พอไปแจ้งความผ่านมาหนึ่งเดือนยังไม่มีความคืบหน้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่เห็นรถในลักษณะนี้ยี่ห้อนี้นะคะก็ช่วยที่จะส่งเบาะแสเข้ามาให้ได้ด้วยนะคะ
อืมฝากเจ้าหน้าที่ติดตามความคืบหน้าด้วยอีกด้านหนึ่งนะครับก็ต้องเร่งดำเนินการนะฮะ
ค่ะ ใช่ อืม